สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวแป้งเบอร์1ให้ดูก่อนอื่นนะคะทา S Factor ทั่วใบหน้าก่อนเลือกทา S Factor ตอนกลางวันเพราะเป็นเซรั่มที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำมันนะคะจึงไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะอุดตันระหว่างวันเลยค่ะหลังจากนั้นทาครีมกันแดดนะคะของ Medileen ทั่วใบหน้าและลำคอนะคะกันแดดตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะทำให้สีแป้งเนี่ย drop นะคะเพราะว่าเป็นกันแดดชนิดที่ไม่มีสีนะคะแล้วก็กันแดดได้ดีมากๆเลยนะคะทาไปก็จะเห็นได้ว่าไม่ทำให้สีหน้าเพี้ยนเลยนะคะแล้วก็มาลงด้วยแป้งเบอร์1วันนี้จะไม่มีการใช้รองพื้น primer หรือว่าคอนซีลเลอร์นะคะตบแป้งลงไปเลยจะเห็นได้ว่าเบอร์1เนี่ยเนียนไม่แพ้เบอร์2เลยนะคะแต่จะให้ความสว่างมากกว่าเบอร์2นะคะตัวนี้เหมาะกับผิวที่ขาวเหลืองหรือว่าสองสีแต่ไม่แบบค่อนไปทางคล้ำนะคะตัวนี้จะเหมาะมากๆเลยนะคะก็จะเห็นว่าหน้าจิ๊บเนียนๆอยู่แล้วแต่จะมีรอยใต้ตาแล้วก็รอยแดงค่อนข้างเยอะนะคะตัวนี้เนี่ยช่วยได้เลยแป้งเนี่ยไม่ว่าจะปาดหรือว่า tap ลงบนหน้านะคะไม่มีผลต่อการเกลี่ยแป้งเลยนะคะเพราะว่าเกลี่ยง่ายมากๆค่ะแต่การ tap จะทำให้แป้งติดทนนานได้มากกว่าค่ะ หลังจากทาเสร็จนะคะจะเห็นได้ว่าผิวเนี่ยขาวผ่องขึ้นมาเลยแล้วสักประมาณ3นาทีนะคะแป้งจะเซ็ตตัวลงบนผิวหน้าทำให้เวลาเราแต่งหน้าเนี่ยหน้าไม่ลอยแป้งตัวนี้นะคะกันเหงื่อค่ะแล้วยังไม่ทำให้หน้ามันไม่ทำให้สีผิว drop ระหว่างวัน